I feel like the whole world thinks they know me.
ชุดสวย ราคาแสนแพง กระเป๋าแบรนด์เนม และสุนัขชิวาวาตัวจิ๋วนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเลยก็ว่าได้ของ Paris Hilton ทายาทมหาเศรษฐีพันล้านค่ะ ซึ่งนี่เป็นภาพส่วนหนึ่งจากสารคดีที่ชื่อ This is Paris ซึ่งกำลังจะเผยแพร่ในช่อง YouTube ของ Paris Hilton ในวันที่ 14 กันยายนนี้นะคะ ซึ่งนอกจากสารคดีจะนำเสนอแง่มุมต่างๆในชีวิตไฮโซของเธอแล้ว ยังเปิดเผยประสบการณ์ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ ในโรงเรียน Provo Canyon School ซึ่งเธออ้างว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งผลต่อบุคลิกของเธอในปัจจุบันด้วยค่ะ Paris Hilton ถูกครอบครัวส่งไปเรียนประจำในช่วงปี 1998 นะคะ หลังจากครอบครัวเกรงว่าเธอในวัยเพียง 17 ปี จะติดชีวิตกลางคืนของนิวยอร์กมากเกินไป ซึ่งตอนนั้นค่ะก่อนหน้านี้นะคะ ปารีสก็เคยหนีออกจากโรงเรียนดัดนิสัยหลายแห่งด้วยทำให้สุดท้ายนะคะ ครอบครัวตัดสินใจส่งไปโปรโวแคนยอนซึ่งเป็นโรงเรียนประจำกลางหุบเขาในรัฐยูทาห์รวมถึงศูนย์บำบัดพฤติกรรมวัยรุ่นที่มีปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์ด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นี่เองนะคะที่ไฮโซสาวระบุว่าเธอถูกพนักงานของโรงเรียนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ ตั้งแต่การถูกเฝ้ามองเวลาอาบน้ำไปจนถึงการขังเดี่ยวเพื่อเป็นการลงโทษ แม้จะใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนนี้เพียง 11 เดือน แต่ว่านี่ก็เป็นประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างมาก จนส่งผลให้เธอเป็นโรคนอนไม่หลับอยู่หลายปีนะคะ แต่ทั้งหมดก็ทำให้เธอค่ะวางแผนเพื่อหาทางที่จะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดังในที่สุด เพื่อครอบครัวจะได้ไม่สามารถควบคุมชีวิตเธอได้อีกต่อไปค่ะ ไฮโซสาวยังบอกอีกนะคะว่าเธออยากให้เรื่องของเธอเป็นอุทาหรณ์ให้พ่อแม่ที่อยากพาลูกเข้ารับการบำบัด ค้นหารายละเอียดต่างๆ ให้ดีก่อนที่จะส่งลูกไปอยู่ในความดูแลของคนแปลกหน้า ซึ่งเธอเชื่อว่ายังอาจจะมีโรงเรียนประจำและสถานบำบัดสำหรับวัยรุ่นที่มีนักบำบัดตัวจริง
Paris really started that movement of having paparazzi follow your every move.
คอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะ คะ แต่สำหรับที่เธอนะคะอยากจะให้ครอบครัวพยายามพูดคุยเพื่อแก้ปัญหากันเองมากกว่าการส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียนดัด นิสัยค่ะ
I think the best advice that she ever could have given.